ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาเที่ยวนะครับ กับพายทองคำนะครับควานเลนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี้ก็ระหว่างรอขบวนนะครับ แห่พัดยศนะครับผม ที่บ้านสวายจีกอำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ก็ เชือกแรกก็พายทองเงินนะครับ อันนี้ก็ พวกพายทองคำ <laughs> พายทองคำแล้วก็ทองคำนะครับทองคำสองทองคำนะครับ นี่ก็พายโค้กนะครับนี่ก็พายอาร์มนะครับ พายอาร์มนะครับ พายอุ้มผางนะครับ พายอุ้มผางนะครับแล้วก็ พายดอยนะครับพายดอยช้างบ้านทุ่งแล้วก็ พายขวัญเมืองนะครับ พายขวัญเมืองกี่เชือกละ1 2 3 4 5 6 7นะครับ7พายขวัญเมืองครับ8ก็จะเป็นพาย งามนะครับ9ก็สิริมงคลนะครับผม9เชือก ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ด้วยนะครับผม
ก็คือช่วยกันทำเจ้าคณะตำบล วัดไปรอง เจ้าคณะตำบล
น้ำนะครับ พายโคกนะครับผม
สอง ฉลอง
ทองคำนะครับกำลังเตรียมกล้องไลฟ์สดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับเพราะ อยู่กับทุ่งกับนานะครับเรามีเวลาเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูนะครับ
ได้นะครับสมัยพระเดชพระคุณ
นี่ก็รับชมคลิปกันไปก่อนเนาะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ที่เรา
ก็คิดถึงแม่ FC ทุกท่านนะครับผม นะครับขอให้แม่ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผม อันนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยกันนะครับ
วัดประชาทำพิธีไหว้นะครับ
นะครับ
การได้เตรียมตัวนะครับ
เข้าหน้าฝนแล้วยุงก็จะเยอะเนาะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
นะครับนำ ตั้งขบวน รอเลยนะ
ก็จะประมาณนี้นะครับนู่นครับ สิริมงคลนะครับกับ พายงามเนาะ
รอสักครู่นะครับ
กำลังช้างเสร็จแล้วเหลือแต่ควานนะครับใส่เสื้อ ครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ รอนะครับรอตั้งขบวน รอเลิกไม่ใช่รอตั้งขบวนรอเลิกอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็กำลังใจก็เยอะมากนะครับวันนี้กำลังทยอยมานะครับ เพราะวันนี้ก็เป็นวัน อาทิตย์นะครับผม วันหยุดด้วยนะครับ ครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ รับชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันนะครับคลิปหน้านะครับผม ครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ